สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ วิกฤตเป็นโอกาสนะครับถึงเวลาแนวรุกไทยเอรอนกานิยาหลังต้นสกัดโอลิมปิกลียงถูกบทลงโทษ กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการลูกหนังระดับโลกนะครับ เมื่อสโมสรโอลิมปิกลียงทีมชั้นนำลีกเอิงฝรั่งเศสต้นสกัดของเอรอนกานิยาปีกจอมทะลุทะลวงทีมชาติไทยอยู่20 ปีถูกบทลงโทษปรับตกชั้นสู่ลีกรองในฤดูกาลหน้าพร้อมกับห้ามมีการเสริมทัพผู้เล่น เนื่องจากถูกตรวจสอบพบว่ามีหนี้สินเกินกำหนดเป็นเงิน508 ล้านยูโรหรือราว 18,600 ล้านบาท อย่างไรก็ตามบทลงโทษดังกล่าวสามารถผ่อนผันได้หากทีมสามารถนำเงินมาชำระหนี้สินบางส่วนภายในฤดูกาลนี้ โดยโอลิมปิกลียงณปัจจุบันยังคงเล่นอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสแต่หาก ไม่ได้พวกเขาจะต้องลงไปเริ่มต้นใหม่ในลีกรองของฝรั่งเศสทันที โดยวิธีเดียวที่จะหาเงินได้มาทันนั้นนะครับก็คือปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีม ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน นั่นคือโอกาสที่ดีของเอราวัณแกนิแย่ปีก เชิงรุกทีมชาติไทยจะได้ลงไปโชว์ผลงานกับทีมชุดใหญ่ก่อนกำหนด โดยปัจจุบันเอราวัณแกนิแย่คือแข้งกำลังสำคัญของโอลิมปิกลียงชุดใหญ่ที่แข่งขัน แคมปิอองนาเนชั่นแนล 3 หรือลีกระดับ 5 ของฝรั่งเศสในเมื่อสโมสรถึงคราวจำเป็นจะต้องลดภาระค่าใช้จ่ายนั่นหมายความว่าทางสโมสรจำเป็นจะต้องผลักดันผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาใช้งานชุดใหญ่แทน และหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อของเอราวัณแกนิยาแนวรุกทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับ เดอะตุ๊กเผยทีมชาติไทยจ่อหมดสิทธิ์ได้ตัวอลิสสมบัติแข้งเทพโอลิมปิกลียง หลังกลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่ออลิสสมบัติแข้งไทยแท้ถูกทางสมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นครั้งแรกไปแล้วโดยมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง2แมตช์พบกับทีมชาติไนจีเรียในวันที่30พฤศจิกายนและพบกับทีมชาติสเปนในวันที่3ธันวาคม ซึ่งนั่นนะครับจะทำให้น้องอลิสจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ทำให้ทีมชาติไทยจะหมดสิทธิ์ได้ตัวอลิสสมบัติในทันทีซึ่งน้องอลิสสมบัติเป็นคนไทยแท้มีคุณพ่อเป็นชาวอุดรธานีและคุณแม่เป็นชาวชลบุรีแต่ไปเกิดและเติบโตที่ประเทศฝรั่งเศส ทำให้ได้รับสัญชาติฝรั่งเศสและถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสนับตั้งแต่ รุ่น U16 ปี U17 ปี U19 ปีและ U20 ปี กระทั่งล่าสุดถูกเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ติดทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ปัจจุบันน้องอลิส สมบัติแข้งสาวในวัย 21 ปีเล่นกับโอลิมปิกลียงสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนก้าวหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยปัจจุบันรับตำแหน่งฝ่ายเทคนิคและโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าหากน้องอลิสลงสนามกับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วไม่ว่าจะเกมพบกับไนจีเรียหรือสเปนยอมรับว่าทางฝ่ายเทคนิคไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลหญิงมากนัก โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นทั้งลูกครึ่งและคนไทยที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศแต่เมื่ออลิสถูกเรียกขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของฟุตบอลหญิงฝรั่งเศสหากได้ลงเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมพบกับไนจีเรียหรือสเปนก็ถือว่าอลิสเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสต้องยอมรับว่าฝ่ายเทคนิคของเราคงต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับนักเตะหญิงไทยที่เล่นในต่างประเทศให้มากขึ้นแต่ในกรณีนี้ของน้องอลิสหากได้รับโอกาสลงสนามทีมฟุตบอลหญิงไทยจะไม่มีสิทธิ์เรียกมาเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนถือว่าอลิสเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเต็มตัวนะครับ ก็น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ก็อย่ามาติดทีมชาติไทยเลยนะฮะฝรั่งเศสดีกว่านะครับสำหรับแอดมินนะฮะ ด่วนหรือหนักทีมยักษ์ใหญ่ทุ่มคว้าสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยจากซัปโปโร สืบเนื่องมาจากคอนโซเลซัปโปโรนะครับต้นสกัดของสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเรา 99.99% จ่อร่วงตกชั้นไปเล่นเจลีก 2 ในฤดูกาลหน้าทำเอาหลายฝ่ายต่างจับตาอนาคตของสุภโชคสารชาติแนวรุกคนสำคัญของทีมคอนโซเลซัปโปโรมีสิทธิ์ย้ายทีมสูงนะครับกระแสมาแรงอย่างมากนะครับล่าสุดในวงการลูกหนังญี่ปุ่นทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกจะทุ่มคว้าตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติไปร่วมทีมหลังเจลีกจบฤดูกาล ซึ่งทีมดังกล่าวไม่ใช่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดีตต้นสกัดเก่าของผู้ปลุกปั้นสุภโชคโดยมีนาโกย่าแกมปัสเอทีมชั้นนำของเจลีกญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังเร่งคว้าตัวสุภโชคด้วยเช่นเดียวกันโดยแฟนช้างศึกคิดว่าทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกทีมดังกล่าวจะเป็นทีมใด ด่วนโค้ชทศตวรรณนะครับเปิดใจถึงรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกประเด็นดราม่าทีมชาติไทยสืบเนื่องมาจากทีมชาติไทยทีมอันดับ 96 ของโลกเสมอกับทีมชาติสปป.ลาว ทีมอันดับ 187 ของโลกเป็น 1-1 ในการแข่งขันปฏิทินฟีฟ่าเดย์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ โดยหลังจบเกมนะครับในเกมดังกล่าวก็เกิดประเด็นดราม่าระหว่างลุงรัตน์ภูมิจันทึกกับแฟนบอลไทยรายหนึ่ง ล่าสุดโค้ชชัชตะวันศรีปานนายใหญ่แห่งทัพแข้งเทพเปิดใจถึงประเด็นดราม่าลุงรัฐภูมิจะถึกกับแฟนบอลชาวไทยหลังเกมเสมอสปป.ลาว ลุงรัฐไม่ใช่เด็กๆแล้วเขาอายุ30 ปีกว่าแล้วเราให้คำแนะนำถึงรุ่นพี่ที่ควรที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองจิตใจหรือสถานะของตัวเองผมว่าเขารู้แหละแต่ต้องได้รับบทเรียนปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดหวังว่าแฟนบอลจะให้โอกาสเขาแต่รุ่งรัฐต้องปรับตัวเองให้เหมาะสมกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทยด้วยโค้ชชัชตะวันยังพูดถึงอีกว่าจากดราม่าดังกล่าวอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจของรุ่งรัฐซึ่งเกมนี้ที่จะส่งลงไปเล่นก็ยังทำได้ไม่ดีนัก เสียบอลง่ายอาจเกิดจากความกดดันของตัวเองหรือแฟนบอลที่จับจ้องอยู่นะครับ ด่วนอิชิได้2แข้งวิงแบ็กซ้ายนะครับ ตัวท็อปเติมแกร่งล่าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 ความเคลื่อนไหวนะครับก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอลิติคัพ 2024 จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคม ล่าสุดทัพช้างศึกของมาชดาอิชิได้รับข่าวดีเมื่อจะได้2วิงแบ็กตัวเทพตัวท็อปสุดของประเทศไทยเข้ามาเสริมแกร่ง ล่าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 ในครั้งนี้ทั้งเควินดีรมรัมแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจากการท่าเรือที่สลัดอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วลงสนามให้กับการท่าเรือ2เกมติดชนิดลงวิ่งมาเป็นม้าไร้อาการบาดเจ็บพร้อมแน่สำหรับทีมชาติไทยชุดศึก อาเซียนคัพ ซึ่งล่าสุดการท่าเรือพร้อมยืนยันปล่อยตัวเควินดีรมรัมนะครับร่วมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึก AFF คัพครั้งนี้ด้วย รวมถึงอิชิกำลังจะได้ตัวแบ็กซ้ายตัวเทพอีกคนเข้าสู่ทีมเมื่อสสลักไหประโคนได้รับการยืนยัน ว่าบทลงโทษจากทาง AFC ห้ามลงสนาม 2 เกมติดในการแข่งขัน AFC Champions League Elite บุรีรัมย์มีคิวพบกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ในวันที่ 26 พฤศจิกายนและบุกไปเยือนเยโฮนดารุทักซิมในวันที่ 3 ธันวาคมซึ่งนั่นหมายความว่าโปรแกรมเอเชียที่สาสลักไหประโคนจะลงสนามได้อีกทีก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงจะมีสิทธิ์ได้เห็นสาสลักไหประโคนเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มกลางของอิชิล่าแชมป์อาเซียนคัพในปี 2024 นี้ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะครับเต็มชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ